เซอร์ไพรส์กันทั้งวงการนะครับเมื่อคู่จิ้นขวัญใจแฟนๆนะครับเข้มหัสวีร์และน้องมุกดานะครับปรากฏตัวร่วมงานในช่องวัน 31 นะครับเป็นครั้งแรกหลังจากหมดสัญญากับช่อง 7 แล้วนะครับพร้อมกับเปิดตัวซีรีส์ข้ามประเทศนะครับทวินร่างฉันวิญญาณเธอที่ร่วมทุนระหว่างไทยกับสิงคโปร์ครับโดยน้องมุกดาเนี่ยก็ได้บอกสาเหตุที่ไม่ต่อสัญญานะครับบอกว่าเพราะอยากลองสิ่งใหม่ๆทั้งงานเบื้องหน้าและงานเบื้องหลังแม้ว่าจะมีความรู้สึกว่าใจหายนิดๆนะครับหลังจากก้าวออกมาจากบ้านหลังเดิมแต่ก็พร้อมลุยนะคะในฐานะนักแสดงอิสระแบบเต็มตัวพร้อมบอกว่าตอนนี้เนี่ยดีใจมากๆที่แฟนๆและผู้ใหญ่เนี่ยต่างเอ็นดูส่วนทางด้านหนุ่มเข้มนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ออกมาบอกว่าตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวแล้วหลังจากหมดสัญญาจากช่อง 7 อย่างเป็นทางการพร้อมกับบอกเหตุผลว่าที่ไม่ต่อสัญญาเนี่ยเพราะอยากลองงานในแบบใหม่ๆและสร้างลายเซ็นที่แตกต่างจากเดิมซึ่งเรื่องนี้นะครับแอดมองว่าก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่วันหนึ่งเนี่ยนักแสดงค่ายเนี่ยต้องผ่านไปเป็นนักแสดงอิสระนะครับมันก็ต้องเติบโตนะครับและหาโอกาสใหม่ๆแอดเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้อย่างแน่นอนครับถ้าเกิดให้ยกตัวอย่างนะครับแอดจะยกตัวอย่างว่าเหมือนเราทำงานประจำอะแล้ววันหนึ่งอะเรารู้สึกว่าโอ๊ยทำงานประจำแล้วทำงานเดิมๆรับผิดชอบเดิมๆแล้วพอถึงวันหนึ่งอะมันรู้สึกอิ่มตัวเราก็ต้องอยากไปมีธุรกิจเป็นของตัวเองเพื่อจะเจองานใหม่ๆสิ่งที่ยากขึ้นมีการท้าทายสิ่งใหม่มีสิ่งที่เราให้ลองแบบมากมายแต่ทุกอย่างนะครับมันก็มีความเสี่ยงแต่มันก็คือโอกาสที่เราจะพัฒนาตัวและเติบโตขึ้นยังไงเนี่ยแอดก็เป็นกำลังใจให้หนุ่มเข้มและน้องมุกดานะครับมากันต่อที่1ข่าวนะครับเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่แสนสุดโรแมนติกเลยนะครับเมื่อลูกน้ำเพ็ญพิชานะครับพี่สาวของหนุ่มนนกุลเนี่ยถูกแฟนคุกเข่าขอแต่งงานนะครับโดยมีนนกุลเนี่ยเป็นน้องชายนะครับแล้วก็น้องนุ่นเนี่ยน้องสาวรวมไปถึงแอฟทักษอรนะครับและน้องปีใหม่ร่วมอยู่ในขบวนการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ด้วยครับและซึ่งลูกน้ำนะครับว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงเนี่ยล่าสุดก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับภาพขอแต่งงานพร้อมเขียนข้อความว่าจากวันแรกถึงตอนนี้ 14 ปีฉันตอบตกลงแล้วนะขอบคุณสำหรับการขอแต่งงานที่สุดโรแมนติกและน่าจดจำที่สุดเหมือนฝันที่เป็นจริงแล้วก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวที่รักฉันทุกคนและช่วยเตรียมงานทุกอย่างใส่ใจใส่รายละเอียดไปจนถึงเดินขึ้นเขามาเพื่อให้ช่วงเวลานี้เกิดขึ้นจริงรักพวกคุณมากๆเมื่อภาพเผยแพร่ออกไปนะครับก็มีเพื่อนๆเนี่ยต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีอย่างมากมายเอาละครับงานนี้แอดว่านนกุลเห็นแล้วเนี่ยต้องอิจฉาพี่สาวมากเลยแต่น้องนนกุลเมื่อไหร่สักทีแอดเนี่ยรอลุ้นนะครับว่าเมื่อไหร่นนกุลเนี่ยจะขอแอฟสักทีเมื่อไหร่เขาจะตกลงใจกันอยากเห็นโมเมนต์นะครับที่นนกุลแบบว่าคุกเข่าขอแอฟแต่งงานแล้วแอฟแบบหันมาแล้วแบบตกใจอ่ะหน้าแอฟเวลาตกใจอ่ะอยากเห็นโมเมนต์นั้นนะครับแล้วก็นนกุลเนี่ยสวมแหวนใส่แอฟโอ้โห คิดดูนะครับวันนั้นเนี่ยต้องเป็นข่าวใหญ่แน่นอนทุกหน้าสำนักข่าวเลยอะต้องมีภาพนี้มีข่าวแอฟกับนนกุลเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนยังไงนะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับพี่สาวนนกุลด้วยและฉันจะรอลุ้นจากนนกุลว่าเธอเนี่ยจะขอแอฟแต่งงานเมื่อไหร่